ครับสวัสดี เพื่อนๆ พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนนะครับ ว่าได้อยู่ใน หมู่บ้าน อำเภอจังหวัดต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุก หม่องทุกบอนขอบคุณกลุ่ม กลุ่มหลายๆกลุ่มนะครับเพราะว่าที่เป็นกลุ่มทั้งด้าน แจ้งข่าวทั้งด้าน วิถี ชีวิตทั้งด้านการสื่อสารต่างๆนะครับที่รับผมเข้าไปอยู่ในกลุ่ม ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณและขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆกลุ่มก็แล้วกันเนาะ นะครับอ่าผมก็สิบ่ขออนุญาตเอ่ยว่า กลุ่มใดแน่พี่น้องที่รับผมเข้าไป เป็นสมาชิกในกลุ่มนะครับผมก็เคย นะครับ ผมเลยบอกพี่น้องว่าผมนี่ทำกิจกรรมด้าน ข่าวสาระและความบันเทิงนะครับ กิจกรรมของผม เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆในชุมชน นะครับในความคิดผมก็อยาก เป็นโทษนะครับอยากเป็นนักข่าวอยากเป็นผู้สื่อข่าวก็ขอบคุณสำหรับ ผมไปไกลไปใกล้ นะครับอยู่หม่องใดก็ตามพี่น้องคำแรกที่เห็นผม ที่ถามผมทักผมแม้แต่พี่น้อง นามสกุลเดียวกันกับผมนะครับลักษณะคือผมนะครับ ยังบอกว่าโอ้นักข่าวมาแล้วนะครับ ว่าตามซื่อกับพี่น้อง ผมถึงว่าจะเป็นคำเบาคำชมที่แบบพื้นๆบ้านผมก็ดีใจกับพี่น้องดีใจนะครับดีใจและดีใจและขอบคุณ นะครับขอบคุณพี่น้องทุกกลุ่ม ทุกหมองทุกบอน นะครับนี่คือ บรรยากาศ หลังจากฝนตกมาได้สองมือสามมือครับถึงว่าน้ำสี สีบ่หงหลายแต่ว่าสภาพนะครับสภาพ เขานี่พี่น้องถ้ามันข้นนี่คือถือยานะครับ ถือยาดีนะครับได้รับยา คืออะไรว่ายาถือกับโรคพี่น้องกำลังขึ้นนะครับอ่านะครับกำลังขึ้นกำลังเขียว ยังกำลังเขียวดูว่าเอ้า ก็ยังเหลืองๆครับก็คือนี่คือ ที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับพี่น้องก็คือเขาดีขึ้น นะครับดีขึ้นถือว่า วังฝนมาทันม่านก็แห้งเหี่ยวนะครับแห้งเหี่ยวหลาย <coughs> ขอตัวกับที่เสียงแห้งครับเพราะว่าเว้าหลาย นะครับ ทุกมื้อนี่เว้าอย่างเดียวพี่น้องอ้าว มื้อนี้ผม ดีใจครับดีใจ ดีใจแห้งที่สุดก็คือ ฝนตกมาให้พี่น้องนะครับเมื่อวานผมไปตั้งร้อยเอ็ด เคยไปตั้งแต่ประมาณอาทิตย์ก่อนๆนี่เขาแห้ง ไปเมื่อวานนี่ครับโอ้โทษโทษครับเมื่อก่อนเมื่อก่อนครับเมื่อก่อนนี่ เมื่อก่อนเมื่อวานเมื่อก่อนเมื่อวานเมื่อก่อนครับผม อ่าเขาเขียวขึ้นผมเห็นนับจาก ไอ เนี่ยครับออกจากอะไรคือออกจาก สุวรรณภูมิ ไปนะครับไปทางร้อยเอ็ด นะครับไปหอด ไอ้นนทีรีนนทีรีบ้านนนลังจะขึ้นร้อยเอ็ดนะครับผมไปงวดก้อนนี่แห้งแล้งแต่ว่าไปหมู่บ้านเมื่อก้อนนี่เขียวขึ้นเขาเขียวขึ้นดีใจกับพี่ใจกับพี่น้องดีใจ ดีใจก็ผม ถือเลขครับเลขบ่ถือพี่น้องเลขบ่ถือนะครับถือเลขก็ยังบ่ดีใจทอทอฝนตกมา ให้พี่น้องเขาเพราะว่า มันถือผมก็ถือบ่เกินร้อยหนึ่งครับเงินซื้อประจำซื้อ นะครับประจำซื้อครับบ่กล้าซื้อหลายคือเพิ่น นะครับนี่คือความเป็นจริงบ่ถือเลขบ่ใช่ปัญหาพี่น้อง ดีใจพี่น้อง ลั่งมองในขณะนี้ครับนี่คือพื้นที่ นะครับในเขตตำบลศรีสว่างนะครับพลสายร้อยเอ็ดนะครับเขตภาคอีสานพี่น้อง นี่ครับเขากำลังเขียว นะครับ กำลังเขียวขึ้นมาผมดีใจพี่น้องดีใจแห้ง ขอบคุณเทวดาฟ้าดิน ครับในเขตอำเภอโพนทรายนี่ผมว่า ฝนตกและทราบข่าวว่าฝน ก็จะมาเรื่อยๆพี่น้องเรื่อยๆครับดีใจนะครับ ดีใจครับวัง ตอนประมาณหนึ่งเที่ยงครับ อยู่จังหวัดเลย เลยครับเลย คนแชร์วิดีโอเกี่ยวกับน้ำท่วมพี่น้องครับผมกะขออนุญาตแชร์คือกันครับ น้ำท่วม ว่าสิบห้านาทีนี่ ขึ้นเป็นเมตรพี่น้องพี่น้องฟังข่าวทุกคนเนาะนะครับในในในข่าวหรือว่าในโลกโซเชียลในโทรทัศน์โทรศัพท์นี่ครับ พี่น้องฟังทุกคนอยู่จังหวัดเลยนะครับถ้ายังไม่ผิดนะครับแต่พี่ขอโทษนะครับ ผมก็แชร์คือกัน เพราะผมกะ หันมีนามันโฮผมกะทำหน้าที่ตรงนั้นเพราะว่าผม ข่าวสาระและความบันเทิงพี่น้องผมเห็นใจนะครับก็ ขอให้ เจ้าหน้าที่หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับอยู่ทั้งไกลๆทั้งจังหวัดเลยหรือว่าจังหวัดที่น้ำท่วมครับผมอาจจะลืมนะครับถ้าถ้าผมทักผิดบ่ผิดก็ขอโทษนะครับ ช่วยเหลือกันครับพี่น้องน้ำนี่ถ้าน้ำมา ทุกอย่างในครัวเรือนทุกอย่างในบ้านเสียหายหมดครับ เสียหายหมด น้ำอธิพัดผ้าไปเมื่อพี่น้องบางครั้งสิ่งของในบ้านบางครั้งเนี่ยครับบ้านหลังหนึ่งนะครับ ราคาเป็นแสนสองแสนหมายถึง สิ่งของหมายถึงวัสดุหมายถึงของใช้ในบ้านเรานะครับราคาเป็นแสนสองแสน นะครับ ล่างบ้านหลังๆนะครับเป็นล้านครับหมายถึงสิ่งของนะครับอาจจะเสียหายหมด นะครับเสียหายหมดแต่ว่า ประธานโทษครับเพิ่นว่า น้ำท่วมฝนตก ดีกว่าไฟไหม้อันนี้ขอขออนุญาตเอ่ยนะครับดีกว่าไฟไหม้นะครับเพราะว่า ก็อาจจะยังสีเหลือบ้านนะครับแต่ว่าก็บ่อยากให้เกิดเพราะฉะนั้นผมก็ขอนะครับอนุญาตฝาก ผ่านณจุดนี้นะครับไปถึง หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับในเขตจังหวัดเลยนะครับหรือใกล้เคียงนะครับ ขอบคุณนะครับที่ว่าให้การช่วยเหลือเดี๋ยวนี้กำลังช่วยเหลือกันอยู่ครับ นะครับกำลังช่วยเหลือกันอยู่นะครับ วิดีโอนี้คลิปนี้ครับ ครับวันนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่ครับนะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับผมอัดตัววันนี้ครับวันอาทิตย์ อ่าตอนกลางวันก็คือ ขออนุญาตนะครับท่าน พระมหาอุดร ธรรมปัญโยนะครับเอ่อโทษอนุญาตครับ เจ้าคณะอำเภอโพนทรายเพิ่นได้มา เยี่ยมพระอาจารย์อยู่วัด ไม่ถูกน้ำท่านได้มาเยี่ยมพี่น้องบ้านโนนพยอมหมู่แปดศรีสว่างโพนทรายเนาะครับ ถ้าหากภาพที่ผม ลงชีไปตั้งช่อง YouTube ผิดพลาดประการใดๆผมขอกราบประทานอภัยหลายๆครับ คลิป มาตามสื่อครับผมอัดไว้หลายครับบางครั้งก็ ไม่สมควรที่จะเผยแพร่ออกไปเป็นสาธารณะ นะครับ อ่านะครับ ผมผมต้องว่าบางครั้งนะครับเราความคิดผมครับความคิดผม ผมก็เลยบอกว่าบางครั้งอาจจะบ่เผยแพร่ไปอาจจะเอาบางคลิปออกไปเราพี่น้องอ่าเพราะว่าทุกซุมื้อนี่ก็ กฎหมายด้านคอมด้านอินเทอร์เน็ต ด้านต่างๆครับหลายพี่น้อง เราประชาชนคนธรรมดาต้อง ระมัดระวังเป็นพิเศษเป็นพิเศษครับพี่น้อง อธิบายซ้ำนี่ครับอ่านะครับขอบคุณหลายๆขอบคุณ พี่น้องนะครับขอบคุณ นะครับพระเดชพระคุณพระมหาอุดรธรรมปัญโยนะครับ เพิ่น มาเยี่ยมวัดบางกะยอม มาถามข่าวพี่น้อง เรื่องนะครับ เรื่องความเป็นอยู่เรื่องวัดสถานที่ตั้งวัดนะครับ เป็นและหน่วยงานต่างๆพยายามช่วยเหลือให้เป็นวัด ที่ถูกต้องครับผมบอกซ้ำนี้ครับพี่น้อง ครับอ่าหันมาเรื่องเขาพี่น้องเนาะอ่านะครับ หันมาเรื่องเขาพี่น้องช่วงนี้หันมีปุ๋ย นะครับบางคนก็หยอดนะครับเป็นยังไงครับว่าหยอดครับ หยอดก็คือเอามาวานนะครับเอามาวาน น้อยๆป๊อกเป๊กๆไปบางๆคือหยอดนะครับ ทางเขตนี้เอิ้นว่าเอาปุ๋ยไปหยอดจังน้อย นะครับหยอดคือบ่ใส่หลายครับคือใส่บางๆครับ ครับ ก็คืออีกส่วนหนึ่งพี่น้องอีกส่วนหนึ่ง จ้างผมเอ่อได้ยิน ใช่ละครับ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวอันนี้เอาเอาครับอันนี้บ่ขออนุญาตบอกนะครับเนาะเพราะว่าบ่ท่านแน่ใจว่าข่าวจริงหรือข่าวปลอมครับอ่าขอยกยกเลิกคำ คำเก่าเมื่อกี้พี่น้องอ่ะ นี่คือหน้า พี่น้องมากระย่อมสีสว่างพลทรายร้อยเอ็ดพี่น้องอ่านะครับผมเสียมึงนะครับ ให้มึงว่า เขานี่ ปีกายนี่แห้งแล้งไปหมดทั่ว ประเทศไทยนะครับปีกายปีหกสองปีนี้ สองห้าหกสาม นะครับ ผมมาชิปอยู่ในขณะนี้วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่ สองสิงหานะครับนี่ครับ วันอาทิตย์ที่สองสิงหาสองห้าหกสามนะครับ อาทิตย์มื้อนี้ครับปีกายนี่แห้งแล้งแห้งกับแถวนี้นี่ แห้งทั่วประเทศ แล้งก็แล้งมากปีกายครับน้ำท่วม ครับ จะเห็นยังเป็นข่าวพี่น้องแล้งหลายน้ำท่วมหลายปีนี้ กับภาวนาว่าให้เขางามนะครับเขางามก็ย้ายถึงน้ำแจ้งท่วม นะครับย้ายถึงน้ำท่วม สงสารพี่น้องทั่วประเทศ นะครับทั่วประเทศ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตามที่เพิ่นเพิ่นบอกครับ คนทำนา สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของของประชากรนะครับอันนี้คือคือข่าวตามที่ผม ผมฟังในข่าวได้พี่น้องฟังในข่าวตะโดนแล้วล่ะครับ คือคนทำนา นะครับเพื่อที่แยกก็เป็นหมวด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 ค้าขายทำนาครับ บางคนก็ค้าขายทำนาคนคนเดียวกัน นะครับคนคนเดียวกันพี่น้อง ผู้เดียวกันค้าขายทำนาผู้เดียวกัน นะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆ เอาก็ขอบคุณ หลายบองหลายบอนเนาะ บ่ขออนุญาตเอ่ยชื่อกันละกันนะครับหลายเป็นหลายครับหลายพี่น้องหลายนะครับเดี๋ยวเอ่ยชื่อแต่ว่า บัดข่อยคือบ่บ่บัดผู้นี้ก็บ่ผมสิบ่เป็นบางมือบางวันนะครับเพื่อละเก้ามองสิบมองไปนะครับร้านค้าร้านขาย ต่างๆทั้งหมดห้าสิบหกสิบมองนี่ผมสิบอกทีละมองละมองครับผมจะพูด เป็นมือมือไปนะครับ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณและขอบคุณนะครับกะ พี่น้องดีใจครับดีใจบ่ถึกเลขบ่เป็นหยังครับ ฝันดี ดวงบ่มีครับพี่น้อง สามเก้าหนึ่งสาม แปลว่าเต็มเต็มเลยว่าซั่น <laughs> ถ้าไปสวดถึงว่าบอครับบอนะครับ ว่าถึงจักบาทพี่น้องนะครับอ่า ก็สุดท้ายก็ขอให้พี่น้องนะครับ ผู้ทุกคนเด้อนะผู้ที่ติดตามช่องของผมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ทุกคนนะครับให้เจริญเจริญนะครับ ให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับให้อยู่ดีไม่แห้งสุขผู้ทุกคนครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม